ผมมื้อนี้คุณแม่เฮ็ดหยังกินนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมกำลังสาละวนอยู่
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังกินเนาะครับเนาะ
มาเก็บร้านเก็บซองแล้ว
โอ้โห
หลานไส้บอกว่า เขาไปคลองม่อนเอาอูเพียน้ำอ้อเจาะมากินแน่อูข้างในร่วมมาสั่นว่า
ปลาตัวมีอย่างแน่นี่แม่นี่
ย่านบ่อิ่มจัดไว้เลย
มีทั้งใส่คงใส่คอน
อันนี้ร่างไข่
ร่างไข่อ่ะ
ใส่คอร์ดแล้วก็
อือหือมีแต่น่าแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ขอบขอบปากมันจ้ะ แล้วก็ม้ามจ้ะ
ปากน้ำปากน้ำม่ามก็มีเอา
จ้ะ
จัดไปเอาเอาเลยแม่
ขอบดังมัน
อืม
<laughs>
เอาแล้วครับผมโอ้โหเห็นไหม
เฮ็ดหน่อยก็สิบ่อิ่ม
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องจัดใหญ่ๆไปเลยแซ่บๆนัวๆ
มีลูกมีหลาน <laughs> ผมพ่ออำลำบ่ต้องขมหลายว่าซั่นว่า
แม่นให้ลูกให้เต้าได้กินน้ำ
จ้ะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ไป
ไปพร้อมเลยนะครับทุกคน
อ่านี่จ้า
เออ ปรุงให้แซ่บๆไปเลยเดี๋ยวค่อย
นี่กระปุกเปกโลด
แม่ มันค่อยแซ่บ
<laughs> เขาเขากินเองดิ
เอออีกอย่างหนึ่งเฮามาต้มเปื่อยแล้วตัวนั้นแม่
แม่นจ้า
อืมใส่ลงไปเลย ใส่ขอดพร้อมพี่น้องเอ้ย
กล่องข้อมันปอกข้อปอกข้อ โอ้ย
ม่ามม่ามมัน
มามตอนใหญ่บ่ไหวมันจะอ่ะ อันนี้เอ็น มาหลังจากปรุงแล้วเขาก็มาซีมจักน้อย
โอเคป่ะ
อุ้ยโอเคเลยพ่ออำลำเลยบ่ขมหลาย
มาจัดไปจัดไปเอ๊ใส่ใบหัวละ
ใครมีต้นหอมก็ใส่ได้เด้อจ้าโหระพาผักแพรว
เอ่
จ้ะใส่ได้
อ อาทิตย์หนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องทางบ้านครับผมครับ
สวัสดีจ้า <laughs>
มื้อนี้มากินข้าวกินน้ำอยู่พี่เด้ บ้านสวนทงไฮ่ทงนาไปแล้วครับผมหาเอาบรรยากาศแล้วครับผม
แม่นจ้ะ พาพี่พน้องมาเบิ้งทงไห้ทงหน้า
มื้อนี้เป็น อุร่วมเนาะ
จ้ะ
แซ่บๆมีหลายอย่างมีทั้งใส่ขอดมีทั้งโอ้ยปากนงปากน้ำมีทั้งปาก
ใส่ขอดปากน้ำ
อืม
มีมามีรังไข่ <laughs>
ปอกขอกปอกข้อเอ้า ใครอยากกินแบบนี้อยู่ร้านกับมี่ครับผมเป็นอูร่วมครับผมมา
สั่งได้จ้ะ
อืม
แซ่บๆน้ำกันได้อมื้อนี้
แถมเจียวขมๆอีกต่างหาก
จ้ะ
อยู่ร้านนี่บ่ต้องขอยากเจียวเออ
เมื่อเติมได้
เออครับผม
มาจ้ะมา
มา อุ
ซิมก่อน้
ยอันนี้เนี่ยครับผมโอ้โหเบิ่งเนี่ยเนี่ย
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่า รังไข่มันนี่เห็นไหม
จ้ะ
อืม
โอ้
พี่น้อง
พอดีแซ่บเลย
ต้มเปื่อยๆจูเจ้าขม เมนี่เมนูนี่ วงบักสองเศร้าเด้อ เนาะ
<laughs>
นั่นแม่เนาะ
แม่น
โอ้โหเนี่ย รับรองว่า บ่ว่างกันซ่อนหมดละ อืม
เฮ็ดมากแล้วมาแบ่งไว้ท่าลูกหลาน
อืม อืม
ตายายก็กินสองคนคือเก่า อืม
อืม ท่านผู้ชมจะเห็นรถไฟอยู่ข้างหลังเด้อ
<laughs>
เสียงรถไฟมา อืม
รถไฟดังวางดังวางไหนทุกคักๆบ่
อืม อืม อือ รสชาติแบบทงไห้ทงหน้าเลย พี่น้อง อืมมา จริงๆแล้วตัวอูนี่ก็อำลำนี่นี่นะครับผมอยากให้ความเผ็ดความแซ่บความนัวมาจูแจวอีกทีนึง อืม
อีกไรขมหน่อยขมหลาย
อืม
มื้อนี้ยายนงบ่เฮ็ดขมหลาย
พอดีไหมอ่ะ
กะว่าสิมาจำเจียวนำนะ
อืม พอดีเลย เข่าครับแจวเลย อืม
อืม มันมันนี่ก็นัวพอ
อืม จริงๆจริงๆแล้วคำว่าอูเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเครื่องในพวกนี้ก็ได้ครับผม เป็นเนื้อก็ได้ครับผม เนื้อเสือแน่ เนื้อปากน้ำ
<laughs> จ้ะ
เนื้อยังก็ได้ครับผม อุเนื้อก็ได้ครับผม ขันคนที่มาทั้ง ทั้งบ้านอยู่มากินอุแบบรวมๆยังขึ้นในห้อยกินนี่กันนี่ครับผมอันนี้ใส่คอร์ดนี่
อืม
อืม เอาแม่เอา
เอาเลยพอเลย
<laughs>
<laughs> น้ำมันนัว
อืม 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 ยำแตกปูในปาก อืม อืม
อืม อืม
อืม ใส่ตันมีกี่เพียพร้อมโอ้โหเพียเหรอ
แต่คันต้มเปื่อยแบบนี้แล้วเฮ็ดตอนใหญ่เท่าใดก็ได้อะ
แมน
แต่ถ้าเนื้อถ้าเป็นเนื้อสดตอนใหญ่หลายก็บ่ไหวนะพ่อเนาะ
อืม แต่ว่าคำ
เอาพอดีกิน
ขันมันเปื่อยเลยมันก็กินได้อยู่
แต่
อืมแต่ว่าครับ
อันต้มเปื่อยแบบนี้แล้ว คำใหญ่ปานใดก็บ่มีปัญหา <laughs>
แต่ว่า บ้านเฮาเพิ่นบ่มักเปื่อยนะครับ อ่า เพิ่นมักแกกรุบๆเนาะแม่เนาะ
อืม
ลักษณะการกินกันอยู่คนบ้านเฮา มื้อนี้ก็สิบ่เน้น ข้าวปานใดครับผม อืม
ยังต้องกินอยู่ดอกบ่ได้กินข้าวต้มเช้านะ <laughs> เห็นนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จับซ้ายจับขวาเอาไปเอามาจนได้เวลาเลิก
เออ คำว่าอูกับออมมันต่างกันจังไดแม่ บอกทั้งบ้านเพิ่น
เอามาใส่น้ำหลายเติบ
อืม
ใส่เลือดใส่หยัง
ใส่ผักหลายพร้อม
จ้ะ
อืมมีผักอย่างเฮาก็ใส่ได้ แต่อูนี่คือว่า สำคัญคือมันต้องมีเพีย อืม
จ้ะ
แล้วก็ ลักษณะการอูนี่คือเฮาสิเน้นเพียเป็นน้ำของเพียเลย อืมมันสิหอมน้ำของเพียออมนี่มันบ่จำเป็นจะต้องใส่เพียก็ได้ครับผมเฮาสิออมน้ำ น้ำใสก็ได้ออม น้ำธรรมดาก็ได้ออมใส่ผักซื่อๆนี่นะ
ใส่กอด
อืม แต่คำว่าอุนี่ได้แต่เนื้ออย่างเดียว อุหมูบ่ <coughs> บ่มี
แม่น
<coughs> อุไก่ก็บ่มีมีแต่เนื้ออย่างเดียว
จ้ะ
อืม ต้องเข้าใจแบบนี้เด้อ อืม
นอกจากจะเป็นออมเอาน้ำเอาเจาะนะ
อืม ออมนี่ออมในทุกอย่าง
จ้ะ
แม่นบ่แม่
แม่น
อืม เพราะว่า สัตว์แบบอื่นเพิ่นขี้เพียเพิ่นกินบ่ได้คืองัวเด้ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม
รังไข่
อืม
อืม
ละลายในปากเลย อืม อืม กินแบบนี้ กินแบบ คนอื่นอายตัวเนี่ยมันมันละลายในปาก
<laughs> ถ้าอยากได้ต้มแบบนี้เฮ็ดอูกะ สั่งได้เด้อจ้ะ
เพราะปกติเขาสิตุ๋นของพวกนี้ไว้อยู่แล้ว
จ้ะ
อืม คนแต่ละคนนี่ บอกง่ายๆ อายุหลายแล้ว แขวบ่ใครมี อืม
อืม นัว
อันนี้ม้ามนี่เฮ็ดตอนใหญ่มันบ่ได้แค้นนะครับผม
<laughs>
อ่า อืม
แซ่บอยู่แต่มันแข็งเนี่ย
อืม
ยายน้องแข็งแต่
บาง บางคนเอิ้นตับเหล็ก
บางคนมากมากเลยพ่อ
อืมมากตัว อืม บางคนเนี่ยออมแต่ม้ามเลย อู้แต่ม้ามอย่างเดียว อืม บ่อย่างอื่น ปิ้งม้ามบางคน
ย่างน้ำก็มี
อืม ย่างม้ามใส่เกลือคือ
อืม
บางที่น่ะ คนบ้านเราเฮ็ดแบบนี้เนี่ย ต้มหัวงัว เนี่ยมันต้มแบบนี้แหละ ต้มต้มใส่ขี้เพี้ยต้มอูนี่นะ
จ้ะ
อืม แล้วก็มาจูแจ่วที่แหละครับผม
แซ่บ
แต่ของ ที่ร้านเนี่ยที่ปรุงคือปรุงให้เรียบร้อยเลย อืม
เอาพ่อ
อืม
มั่ม <laughs>
อืม
อ่า
อืม เราจะออกออกตอนหน่อยๆกันเดี๋ยวมันติดแขน ผู้เฒ่าแค้นตาเขารอได้ครับ อืม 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 ขอกินแต่ ตอนอย่างเดียวมั้ง บ่เน้นผักถ้าเก็บเขาผักบ่มี
อืม โอ้ สดฮ้อนๆจังหน่อยนี่ เหงื่อฟาด
ไว้
ออก
เหงื่อไหลออกข้างหลังโจกๆเลย
โล่งคือหยัง
อืม
ถ้ามันเป็นหวัดก็สิไล่หวัดดีแท้ๆ
อืม อืมพี่น้อง อืม เอาละครับผมเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่ง อืม เฮ็ดไผอยากกินก็สั่งได้เนาะ
จ้ะ
อืม นี่แหละครับผมเฮ็ดแบบ อุแบบอีสานแท้ๆบ้านเฮาแต่นี่เป็นอูร่วมเนาะ
จ้ะ
มีทุกอย่างครับผม ดังนั้นคนที่อยากมากินอยากมาซิมแบบ รสชาติแบบดั้งเดิมรสชาติแบบอ่าอูอูมามิแบบอีสานแท้เลยครับผมมาร้านหน่อยๆร้านนี้ครับผม
จ้ะ มักขมหน่อยมักขมได้หลายสั่งได้จ้ะ
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮานี่ที่บ่ผิดหวังครับผม
จ้ะ
กินแซ่บๆนัวๆ กินแล้วคิดฮอดบ้านแน่นอนครับผมเอาล่ะอยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านนะครับผมสำหรับคนที่ล้มหมอนนอนเสื่อกะ
จ้ะ
ลุกขึ้นมา กินคือยายนงกับนายฮ้อยกินนี่ครับผม
<laughs>
รับรองว่ายิ้มได้แน่นอนลูกหลานก็ยิ้มเฮาก็ยิ้ม
จ้ะ จ้ะสำหรับมื้อนี้ยายนุ่งกับนายฮ้อยขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า